Wait what what the hell เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแปลกๆละแปลกๆละ แปลกๆเดี๋ยว สล็อตสล็อตไหน เอ้า สล็อตนี้นี่คือผ่านไปแล้วนี่หว่า เวทดีอยู่เนี่ย เวทดี โอ้ อยากเข้า daycare จังเลย เราเข้า daycare เราอยากเข้า เราขอเข้า daycare ได้ปะ เราเราคิดถึงซัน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 เราซันเราคิดถึงซัน เราอยากเข้า daycare ไปหาซัน let's go เข้าได้ไหมไง e slide อี เอ้าแล้วแม่เราเข้าเหรอ ใจร้ายว่ะซัน เวทมานี่ดิ อ่า อันรู้วิธีจะเข้า daycare ไหม เข้าโดยที่ไม่ต้องไปเข้าทางปกติ No clip กันดีกว่า No clip มาอยู่ไหน ไหน เข้าเข้าเข้า ครับ นี่ นี่หุ่นยนต์กันน้ำโดนน้ำไม่เป็นไร โคตรสุด เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอาไอ้กล่องนั้น เอาเลยก็ได้ เอาเลยดีกว่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เอ๊ะตุ๊กตาสัตว์มาน่ารัก อัฟเฟดี้เราจะมา no clip เข้า daycare กัน เฮ้ย ไปเข้า daycare daycare No clip No clip เข้า daycare ดีกว่า เย้ อ่ะออก นี่ก็รอ daycare มัน generate ขึ้นมาก่อน ไอ้ยังไม่โหลดเรียบร้อย นี่อยู่เป็นที่ใน daycare ว่ะ คือสคริปต์มัน run ว่าต้องพูดประโยคนี้อะแต่คือมัน มัน run ไม่ได้แล้วว่ามูนไม่อยู่ ทำไม่ได้ เอ๊ะเป็นที่เข้าได้แล้วว่ะ โคตรคูล เตะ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  แล้วนะถ้าเกิดเอาเฟดดี้เข้ามาตอนที่ ยังไม่เจอมูนได้ไหม ดีเค น่าได้ปะวะว่า ใช่น่าจะไม่ได้ วิธีไหนไหมที่เอาเฟดดี้ ออกมาตรงหน้า main entrance โดยที่ไม่เข้าสู่เนื้อเรื่อง เพื่อจะ no clip มาตรงนี้ น่าสนใจอ่ะ อ่าแต่มันทำไม่ได้เสียใจ ถ้าเกิดเฟดดี้สู่เข้าสู่ main entrance ได้แล้ว อ่ะ เราเราไม่ได้จะออก ถ้าเกิด เอาเฟดดี้ออกมาหน้า main entrance ได้ โดยที่ไม่เข้าสู่เนื้อเรื่องยังไม่เข้าหาซันกับมูนด้วย อ๋อ texture bug แน่เลย น่าจะเอาเข้ามาได้แล้วก็จะเล่นซันกับมูนอย่างง่ายดาย รู้ว่านายทำได้นี่เราจะพาเราจะ noclip อีกรอบ อ้าว โอ้นายอยู่นี่นี่เอง <laughs> noclip อีกรอบดีกว่า รอบนี้ noclip ออกจากร้านไปเลย อ่าฮะ นี่ เล่นอะไรแบบเท่ๆ ต้องขึ้นทางนี้ เข้า อ่า อ่า โอ้ไม่ได้อะเราอยากเข้าตรงนั้นอะเราต้องลงอีกชั้นหนึ่ง ยังไง <laughs> ดูมองดูมอง เฮ้ย ว้าบเรียบร้อย ไปออกจากร้านหอยหลอดนี่เดี๋ยว ตรงไปที่ประตูเลย ได้ปะวะ น่าจะไม่ได้เออวะ ติด งั้นคงต้องกลับไป ที่ เข้าหลักก่อน ไม่กระตุกแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยเหลือเชื่อ โอเคแต่ว่าเป็นแบบเออทำแบบนี้ได้อยู่ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ มานี่มานี่ นี่ขึ้นได้ป่ะ ขึ้นได้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้นะเถอะ โอ้โหโอ้โหเช็คดูความชัดของภาพนี่สิ เอาวะต้องหาจุดที่ขึ้นได้ ไม่เป็นไรลองดูก็ดี ก็ดี งานต้องอยู่ด้านล่างสิ ปึ๊บเข้ามาก่อน อ่านายต้องอยู่ด้านล่างนี้โอ้พื้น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 บักพื้นบัก พื้นกลิชเดี๋ยวพื้นเนี่ยเพิ่งพาเราจะอย่าเพิ่งพาเรา No-Clip ไป Backroom เราจะ No-Clip ออกจากร้านนี้ เอ้ย หนึ่งสอง เฮ้ย ถ้ากระตุกแล้วมันดำถือว่าได้เอายางยาง ทำว่ามันยากไปต้องขึ้นมาประมาณนี้ ดูซิว่าจะจะได้หรือเปล่า ต้องโดดแล้วเข้าเลย ต้องโดดจากที่สูงแล้วเข้าเอาแบบแบบเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่ไม่มีความตก มันต้องแบบ แบบลื่นไหล เออตรงนี้ตรงนี้ อาจจะได้ เป็ดเป็ดรออยู่นี่เป็ดรออยู่นี่นะ หน้ามาเป็ดหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ได้วะมันลงพื้นก่อน โอ้ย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 เมื่อกี้ไปที่แม่งสามร้อยหกสิบองศาสปินว่ะยิบเก้ อู้นี่ลิฟต์เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นว่าลิฟต์มัน ต้องบำรุง โอ้ หรือปล่อยเราลงตรงนี้ ต้องหาวิธีเข้าเฟรดดี้ให้ได้แบบแบบเมื่อกี้รู้แล้วรู้แล้วแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า รู้แล้วยังไง ไปดิ เฮ้ยไปไหน นายนายลงมานี่ก่อนเฟสเฟสนายมานี่มานี่ อ่ะมึงจะลงมาไดนี้ใช่มึงจะขึ้นมาไดนี้ลงมานี้ใช่ป่ะได้ รอกูแป๊บ อ่ะ อ่ะเฮ้ย ได้ อ่า อ่ะง่ายได้ไป ออกจากร้านหอยหลอดนี่ดีกว่า How to ออกจากร้าน แบบไม่ต้องเล่นตามเนื้อเรื่อง เราจะ No clip ทะลุประตูเฮ้ยไม่ทะลุประตูไม่ได้ ต้องอ้อมข้าง นี่ ยกนะ ขอบคุณมากเฟดดี้ที่พาเราออกมาข้างนอก ขอบคุณมากที่มาส่งเรา นายนายมาหาเราได้ไหมไม่ได้หรอเฟด เฮ้ยเราเหงานายต้องไปกับเราด้วย นายต้องไปกับเราด้วยเราเหงาเฟดนี่เห็นไหมจบแล้วเกรกอรี่เนื้อเรื่องเกมนี้จบแล้วครับก็แค่ออกมาแค่ด้านนอก จบแล้วเนื้อเรื่องไม่มีอะไรแล้วจบ จบแล้วเกมไม่ต้องเล่นเลย กูเล่นอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ไหน เดี๋ยว กู noclip มา กูว่าตาย เอา ไปดิ เอากู กูเผลอมาส่วนที่กูไม่ควรจะมา เฟสอยู่ไหน เราเรานายพาเราออกตรงนี้หน่อย เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ควรมาตรงนี้ผม ผมผมไม่ควรมาตรงนี้ กูไม่ควรกู ไอ้ เดี๋ยวกูสาวจากร้านนี่มึงพากู noclip มาไหนอีกเนี่ย เมื่อกี้กูสาวจากร้านได้แล้วนะ เอาละเฟดดี้พยายามออกจากร้าน หอยหลอดนี่อีกรอบหนึ่ง มาเรามา noclip กันดีกว่า เราลืมตั้งท่าตั้งตั้งท่าให้มันลื่นๆนิดนึง มาเฟด เฮ้ย ไม่ทัน มันแหลกคือมันเลยไม่ทัน เฟดเรามาอยู่ด้านล่างเฟดเฟดอยู่ด้านล่าง เออ อยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น เฮ้ยจับเฮ้ยเข้าได้ปะได้ได้ได้อ่า ไปออกจากร้านนี้อีกรอบหนึ่ง วิ่ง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  ไปวิธีออก จำไว้ติดอยู่ที่ไหนติดหน้าที่ไหนไม่เป็นไรพาไอ้หุ่นหมีนี่เข้าไปด้วยแล้วคุณก็กระโดดใส่ท้องมันจบ ก็ออกได้ออกได้ละ น่าเสียดายเฟสหน้าออกมาเราไม่ได้ แม่น่าจะพาเรา noclip กลับไปที่นั่นอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วฉากจบ นิ่ง กูตกโลก อ่าแล้วเฟสมาหาผมไม่ได้เลยโอ้เวน ไม่นะไม่ ตกมาไหนอีกเนี่ย กูกลับมาหน้าดีแค่เหรอ กู noclip แล้ว noclip อีกนะตอนนี้ โคตรจะ noclip เลย ถ้าไม่เข้า daycare ก็ไม่ทุกอย่างก็จะไม่กลับเป็นปกติ นะ เดินออกรอบนึงออก เฮ้ยมันต้องได้แหละมันหรือว่ามันเลย area นั้นแล้วคือตกพื้นวะตกตกตายเลยด้วย เอ้า ทุกอย่าง generate เป็นปกติแล้ว อะไรอ่ะ ด้านนอกยัง โอ้ยเริ่ม generate แล้ว แย่ว่ะ โอ้ย นึกว่าจะ No clip มันๆออกได้โอ้โห เดี๋ยว ได้แหละมันต้องได้ ขอลองอีกรอบมันต้องได้มันต้องได้ เชื่อใจฉันสิ ฉันรู้ฉันต้องออกจากร้านนี้ได้โดยการ No clip เฮ้ย อ่ะ มานี่ อ่ะ ได้แล้วได้ได้นี่ได้ชัวร์ แหม น่ะด้านนอกมัน generate แล้วอะ ซึ่งผมไม่รู้วิธีว่าจะต้องออกไปยังไง จริงๆต้องอยู่ข้างในนะ cutscene ถึงน่าจะ run ถ้าเกิดเข้าไปข้างในนั้นได้อยู่ตรงเนี้ย cutscene น่าจะ run แล้วก็จะ ending จบทันที เสียใจว่าเขาไม่ได้ แล้วเราจะออกตรงนี้ไม่ได้ถ้าออกปุ๊บเราจะตกพื้นตายตกโลก เราไป Backroom ที่เป็นก่อนหน้านี้ ไปที่เราไปแล้วบ๊ายบาย กูไปได้ถึงไหนวะเนี่ย อ้าวผมโดนบังกำแพงล่องหนอะ กำแพงล่องหนบังผมไปต่อไม่ได้ ไปกู No clip อีกรอบนึงนั่นแหละ เพราะว่ามันออกได้นะแต่ว่ามันต้องอยู่ในจุดที่ควรถึง cutscene จะ run งั้น ลองหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยว What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ กูมาในจุดที่กูไม่ควรมาอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วเจอในสิ่งที่ไม่ควรจะเจอด้วย ก็คือแบบ กูอยู่จุดไหนของเกม กูไม่รู้ เอาเป็นว่ารีรี save ก่อนต้องหาวิธีออกไปให้ได้ แต่ฉันก็ต้องออกไปให้ได้จะได้จบหนึ่ง ending โดยการ no clip แก้บั๊กด้วยไม่แก้กู ได้ปะ ได้ yes มาออกจากร้านนี้อีกรอบหนึ่ง อ่า แต่คือกูติดกันอะ no มาใกล้กว่านี้หน่อยดิเราจะได้หลุดจากตรงนี้ได้ คือเราติดอะช่วยช่วยได้ด้วย พวกกูน่าจะจบไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ เกมจบมันไม่รู้แต่ที่รู้คือ จะจบแล้ว